รัดความใจ
ครับพูดนะลูก
เพียงเพิ่มเป๊ปซี่สิบบาทหนึ่ง
อยู่ตรงนู้นตรงนั้นน่ะ ไปหา
รัดความใจด้วยนี่ครับ
ไหนครับไหนครับสักครู่นะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นของช็อกโกแลต
ของใครอ่ะ
ของพี่ เอาไปไหนเอาของพี่ไปไหน
เป็นพี่ที่เป็นเพื่อนฮะ
เขาโตกว่า
สั่งได้เลยไหม
ค่ะ
เอาโกโก้ลาวาแก้วใหญ่ใส่วิป
ได้เลยค่ะสักครู่นะ
อันนี้แป๊บซี่ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับฝั่งนั้นเป๊ปซี่ครับ เดี๋ยวรอของโลตัสอีกหนึ่งแก้ว
ครับของพี่เอา
อันนี้ของผม
ได้
ผสมเป๊ปซี่แก้วละสิบบาท
เมื่อกี้ของโลตัสด้วยอะโลตัสสั่งไว้ด้วย
ของหนูเป็นอะไรนะลูก
หนูจะอาจจะร้อนหน่อยนะคะวันนี้
ฮะไปเดทกัน
เท่าไหร่ลูกกี่บาท
สีแดงจะเผ็ดกว่าสีส้มนะคะ
หาหน่อย
ขอเป๊ปซี่สิบบาทหน่อย
สี่สิบนะสี่สิบ
ไม่รู้
ขอบคุณครับ
ถ้าเขามาเขาก็อยู่
เป๊ปซี่สิบบาทด้านหลังหน่อย
เขาเลิกแล้วเขากลับบ้านไปแล้วอะ
ได้แล้วสักครู่นะคะ
เขามาเขากลับ
ร้อนหน่อยนะโหผู้หญิง
จะไม่รู้อะ
ร้อยสิบนะ
เอาช็อกโกแลตไปทานด้วยนะคะ รอนานเกิน
น้ำส้มกับน้ำแดง
ต้มกับแดงหาหน่อยนะลูกนะ
พ่อหนูจ่ายไปแล้ว
ขอบคุณค่ะที่แถมให้เพราะหนูจ่ายแล้วจ้า
รัดมาแล้วครับ
เดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้นะ มีอะไรบ้างครับ
แล้ว
ฮะ
ครับ
หมดอีกแล้ว
ไปก็โอ้ยเดี๋ยวพี่นี่ดีกว่า
สามสิบห้าบาทครับ
พี่
ป๊อปตันมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ นี่ไงเป๊ปซี่ใคร เรียบร้อยจ้าห้าบาทเลยค่ะ ได้แล้วจ้าพ่อรอแล้วอ่ะ เลือกก่อนจ้า
วิบรวมสิบ
วิบแยกสิบบาท วิบแยกสิบบาทยัง เหมือนเดิมไหมคะ
สู้เดิมครับ
สูตรเดิมเลยนะ เราได้สูตรเดิมไหมเนี่ย
ร้อนเหงื่อตก
ไม่ใช่แค่เหงื่อตกท่วมต้องเรียกว่าเหงื่อท่วม
หลายคิวเปล่า
สองแก้วพี่ไม่ติดคิวสองแก้วเลยเอาอะไรเปล่า
เอาชา
ชาเย็นชาเขียว ชาเย็น แก้วไหนพี่ แก้วไหนดีแก้วยี่สิบแก้วยี่สิบ
กินเลยแม่
ขอบคุณค่ะ
กินเลยกินเลย